แกงเห็ดพี่น้องเอ้ยหอมกุ้มกุ้มเห็ดข่ามาเดอ้อ <c oughs> มากินน้ำกันเดอ้อทุกกะชิปงงร้วบ้อหนี่น้องโดยซุปพอดีกาบ สบายดีสบายดีและสวัสดีเดอ้อพ่อแม่พี่น้องเอฟซีเบิร์ดสุขสุขนเบิร์ดสุโองสุบอนการยินดีตอนหับเข่าชู่องบาพามีซานเอลอีกแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้เนาะอ่าเปิดคลิปมาเมื่อน,นี้เนาะทางบาพามีกะอยู่บ้านอยู่เพื่อนคือเก้าพ่อแม่พี่น้องเออยเชื่อว่าทางบาพามีกับเมื่อน,นี้ได้มากครับเอือลำพรเพิ่นเนาะพี่น้องมาเฮือนมาซานบาพามีเองพี่น้องเออยเนื่อหเนานะบรรยากาศเฮือนซานกะ อยู่แคมป์ป่าเนาะพ่อ,อ,ขอ,ขอขแม่พี่น้องกันอยากโคกแน่พี่น้องเอ้มีเสียงนกเสียงกาแน่เนาะมีกอหน่อไม้ไผ่พี่น,ออน้องเอ้หน่อไม้กับก,กำลังออกแต่ว่ายังออกโบราณดอกพี่น้องเอ้ยทางบาพ์มีกับมาพี่กักบบมีคลิปลงเนาะสีไายอยู่บ้านอยู่เพื่นอ,อนพี่น้องเอ้นี่แหละหน่อไม้กับกำลังสิเกิดพี่น้องเอ้เป็นหน่อไม้ไผ่เนาะหรือว่าหน่อไม้สังไผพี่น้องเอ้อ่านี่แหละเดียวหน่อไม้ออกเขากับสีแกงให้เอฟซีได้เบิรงนเนาะ เมื่อคืนนี่กับฝนตกเนาะพี่นอ้องฝนตกทางน้องลตีเพิ่นกับไปหาเห็ดพี่น้องเอ่ยเนาะอ่าตอนนี้กับกำลังน้องสาวกับกำลังแกงเห็ดอยู่เนาะอไปถักทายทางแม่แม่ตู้ก่อนสบายดีแหมสบายดีโดยกินข้าวแล้วบ่กินแล้วอือะไดรยังกินน่ะกินกับปิงก,กับหม,มูปิงกับหมูโอ้แนวแซ่บแท้นี่เน,ะนาะลตีชื่อโดยโดย อะมักระเบิดอืนนอน,นี่มักระเบิดให้แม่ตู้ก่อน <c oughs> ยินเข่าแล้วเนาะโ,<ด>โ<ด>มนิกามาก,กับสาวลำพอนแม่เอ๋ยเนาะพอดีวราผ่านทางมาทางพี่ก็สีได้เมื่อทช้เชือน,นองแพลนองแดง่นคือเกาแม่เอ๋ยเนาะ<ด>มาเยี่ยมายามายาแม่ตู้พี่น้องเลยเพราะว่าทางมันยากแม่เอ๋ยก็เลยไาเอ๋ยลำพอน่นมาพี่ก็เลยติดรถมาน้ำเพิินนะ <c oughs> โดยไอ้เนาะพูอแม่พี่น้องคือว่าไมตู้นี่คือว่าแบบสดใสขึ้นกว่าเก่าเนาะกินข้าวแซ่บอยู่พ่อแม่แซ่บอยู่คน่าพี่น้องเลยอ่าคือ,อไอ้ลำก้อนเนานะพี่น้องดเดี๋ยวไปหาเพื่นก่อนป้าสบายดีเอื้อยนะย zuk, พี่น้องเอ้ยเนาะฝากไปติดตามส่องเพื่อนในเด้อเนาะสื่อส่องนอนอะไรก็อเอื้อย เป็นภาษาไทยสาวสาวลำพอนเนาะโดยสบายดีเด้อสบายดีเอสซีเบาค่ะมีเด้อเห็นใจเจ้าฝากติดตามส่งสาวลำพอนเด้อเจ้าเป็นภาษาไทยเนาะโอ้ฝากไปติดตามส่งใหม่ยังอุ่นอยู่จะคนตอนนี้คนติดตามเอื่อยประมาณสามร้อยกว่าคนสามร้อยกว่าคนผู้สาวลาวเลยเนาะพี่น้องแบบมาแบบอ่าแบบเรียบร้อยเนาะมาแบบเรียบร้อยอันนี้ลูกบอลลูานอ๋อเป็นหลานสาวลูกของไอ้ โดยน้องเมย์อมยอม,มานำกันพี่นออ้องนะเอยเนาะเพื่อกระเห็ดเปิดซองไม่เนาะคนติดตามหาก,กระซามร้อยคนยจังใดก็ฝากไปติดตามเอือ่อยเพิ่นเน่พี่น้องเอยทังบ่าวพามีกะไปนำเพิ่นเนาะราะว่าเพิ่นมีรถใหถ้าบ่าวฮามีเครื่องมีคลองกะหารถเพิ่นพี่น้องเอยอะสาวแล้วกระลำพอนเนาะสาวเป็นภาษาไทยแลวก็ลำพอนพ่อแม่พี่น้องเอ้ยไา ส <aid> <Solomon> ื่อในอยู่มาแนวกินมากินนากันพี่น้องเลยมืาอนี้เนาะอ่าปู่พีน้องสาวกับกระลูกกุ้งกุอยู่พี่น้องเลยแกเห็ดยังปมาสบายดีน้องลาตีมาโดยอขอดมาทั้งทีก่อนให้มันขาวๆเนี่ยเนาะมาหาน้องลาตีนี่ต้องเมนูยังมืาอนี้แกงเห็ดโอ้พลนตกใหม่เลยเห็ดออกน้องนางเนาะใส่ยังไงอะไรนี่นะใส่กบกันล้ว แต่ว่าใส่ใบเตยอยู่นั่เนเดียวป้าพี่น้องเอ๋ยมาเดอ้อกินแกงเห็ดยังน้องลาตีเห็ดขาวอ่ะพี่น้องเอ๋ยมาเดอ้อมากินแกงเห็ดขาวเนาะฝีมือน้องลาตีอผู้สาวฝั่งลาวแกงเห็ดพี่น้องเอ๋ยยิ้มแป้นๆอยู่แกงเห็ดเนาะ <c oughs> โดย <c oughs> ชุมเฮากะสิเฮ็ดกินเลยนี่น้องเนาะเพราะวันบ่มีเพื่อนครัวพุ่นน่ะพี่น้องเอ้ยอื่นน้ำลายน้ำเลยจะกินข้าว ยังบ่ากินข้าวบ่อ,อืมโอ้พอดีมาพอ่อทางน้องเพิ่นพี่น้องเอ้ยกินแกงเห็ดซุ้มแซวกันเนาะทางไม่เท่านี่กินปิ้งยังเกาะปิ้งตับ,บโอ้ได้แนวแซ่บแท้เพิ่นนี่เนาะเพิ่นกินข้าวลายอยู่บ่าละตีช่วงนี้กินลายอยูอ่กินข้าวแซ่บกว่าเก่ากินเลยกะกินนมไปน้ำเนาะกินนมนอนคือเพลงบ่กเพราเยอะอเพิ่นเนาะพี่น้องกินนมหนัก โต๊แกงเห็ดพี่น้องเอ้ยหอมกุ้ม,มกุ้มเอ็ดข่าวมาเดอ้อมากินนลำกันเดอ้อฮ่าโต๊ะกะชิปงแล้วบ่นี่น้องโดยสุปพอดีสุปพอดีโดยโอ้เมตุเฮากินน้ำโบได้นั่นแหละเนาะโดยเพิ่นกินโบได้เพราะว่าใส่ปลาแดกแล้วก็ใส่หลายอย่างเข้าเบื่อเนาะโดยเพิ่งคาร์ลามข้าเบื่อเนาะพี่น้องคือว่าเขาแซ่เขาใส่โดย แช่เข่าเลยก็มาเข่าเลยก็ใส่น้อยนึงเนาะพอมันแซ่บมีน้ำยานางน้ำบอกโดยใส่น้ำยานางนอาผักแบบติวนะ๋วเนาะโดยอ่ะแซ่แบๆน้ำกันเด้อร์พ่อแ <c oughs> ม่พี่น้องเลยอ่ะเนาะพาทางเอฟซีเพื่อนไปหลอกเพื่อนเมองซานก่อนของลตีเลยเนาะโดยอ่ะนี่แหละเนาะพี่น้องทั้งขง่างอันเพื่อนซานบ่าวพามีก็จะเป็นดินของอ่งเจ้าของที่เนาะพี่น้องเลยดินเจ้าของที่ก็มีก้กนอนอ้ม้พี่น้องเลยเนาะก้อนอ้ม้ก้นอไกนอไผ่แหละ ออมบานออมเฮือนเนาะเป็นกอหน่อไม้ไล่พี่น้องเอ้ยถือว่าอุดมสมบูรณ์อยู่แต่ว่ายุงอยากหลายๆแน่พี่น้องเอ้ยโอ้หน่อไม้พี่น้องเอ้ยออกแล้วนี่เนาะโอ้เบิงเห็นหพี่น้องเอ้ยเห็นบ่หน่อไม้ไลเนาะโอ้เพราะว่าเป็นยามดูกาของนอไม้ได้ได้พี่น้องเอยทางบ่าพมีสิให้ FC ได้เบิ่งเนาะอ่นี่แหละเนาะนอไม้พี่น้องเอย นกไม้ไล่เนาะเห็นอยู่บ่พี่น้องข้างหน้าฮะนี่แหละเนาะนกไม่นกไม้ไล่นกไม้สังไพเริ่มออกแล้วพี่น้องเอ้ยน้องลาตี้เห็นเบานกไม้โอ้มาเบิ่งพี่เห็นบ่โอ้หนูไม้นี่เริ่มออกแล้วน้องเนาะเห็นเบาเด็กพอสองน้องอกใหญ่เนาะ มีเต็นน้องแม่ไล่น้องแม่ไล่เนาะโดยยังบุ้ยองลาตีมันอยู่ใกล้ๆกับเพิ่นบุได้เบื้องโอ้มันเป็นของเพิ่มนน้องเนาะมาแล้วมันทีเรียบร้อยพี่น้องเลยเนาะใช้น้องลาตีแกงเฮดโอ้แกงเห็ดแคบเขาเบื่อคุ้นๆเนาะมาเด้อพี่น้องทางช่องสาวลำพรแน่เนาะทางช่องบ่าวพมีน้ำ้าวนอำกันเด้อพี่น้องโดยมาแม่กินข้าว อิ่มแล้วบอคือกินอิ่มแล้วมีแกงเฮดพี่น้องเอซีมือนองลาตีเนาะมือดิจซีดซีมือทางนงละตีทำเบื่อคุณขุเนาะซีมือก่อนพี่น้องเอยเยี่ยงยเป็นงกันแซ่บทำให้ซอสลำพอเห็นยู่ว่านงละตีกองจเห็นบ่ น้องไม่ยหา่ก็บ้างนะกองเลยเนาะบ่วงม่ทัอบวงกินแล้วมกิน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 แล้วแล้วม่มเนี่ย่ากินน้ำบลได้เราแบบนี้าขน้ขเบ้าไปลาข้าวปลาข้าวปข้าวปวปข้าขาข้าาปาปลา กันบเก์ใประเด็โบเกตะบ่แมนทอดใจเฮ็ดจะคิดกระเพาะนะพี่น้องเอาเบื่อแห้งยือแม่น่ะต่บ้ากินข่าวายได้ไหมกินข่าวบนใบนี่ไม่เท่ากินวัวได้แล้วนะพี่น้องคนเอินอย่างนี้เหมียงบะ น้องไม่ยากน้องไม่อ่ยากออยากกินเสาหน้ามักินเสาคำไงจะพักน้อไม่ยากกินเสาคำไงจะเดิโตไวไปว่ะนอนเลยเหมือนนอนเลยนอนเสาขาเขาเลยขานเกสาก็้ยีกนอาเลยเาลกสาวก็อยากมาน้ำโดย cốt hơn tay sau của nơi có cốp anh em chào nữa mọi người và ngang khoao oi và yên tương lai cảm ơn em kể đến nơi xao nọc chứ mẹ chưa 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 ร้านน้อยมานำมันนี่เราเลยกำบกำกับร้านน้อยกันยังนอนแล้วยังนอนบนังนอนแล้วอือแต่ิะได้กรอบร้านนอนนำเียเนาะเจ่าไม่นำเนาะชีตาเลยยังนอนอลไรเนาะ สวดลูกติดเด้อืสวดลูกติดบ่โดยนี่แหละสวดลูกติดส่วนอะไรขอมาที่เข่าวมันใส่นำมานึ่งโดยนี่แหละแม่สวดลูกติดกินมะนาเออของลุงบ่ของลุงนี่พี่อ่ะ ซาลามพอนพลาลูกน้อยมากมาเนี่ยโดยมีแหล <c oughs> ่โดนหาคนเองนะเห็นกล้องคนกระชื่นพี่น้องเอ้ย อันนี้จะเป็นท่างภาพเบื้องหน้าแล็เบื้องหลังงเานนึที่อึลึกเมนึงยังอะไรส่งก็ได้จะพาด้วยแม่ในองคาวด้วยแม่เร็วเี้เจ้าสบายดีแล้วจะสบายดีแล้วอาสบายดีครสบายดีก่อนลกสบายดีปลาลุงตนเมนเมน โถเป็นไดอิ่มแล้วบ่เอ้ยโดยแม่นอิ่มคักอันนี้พี่น้องเอ้ยเต็แน่นเลยน้องลตีมาอิ่มยังบ่อิ่มพอกินหลายแท้นี่เนาะแซ่บเนาะแซ่บแกงเ็ดบ้านเฮาพี่น้องเอ้ยอคนักินข้าวแต่งเ็ดขาวตีเฮ็ดบดบ่เฮ็ดขาวเฮ็ดขาวองเ็ดขาวเนาะพี่น้องแซ่บๆกินนํากันยามบ่ายๆพี่น้องเอ้ย ลางสาวลำพอนพาลานมานำจักอิ่มจักบอกกินเข่าเนาะอิ่มแล้วทุจากรทุจากรทุจ้าล้าสาวก็อยากดื่นเนี่ยนึงเด้อ็นงอแงผลอยากนอนน้ำแล้วโอ้โดยโดยอิ่มแล้วอิ่มแล้วบอกโอ้ปานอาวัยันเข่าพอกินเนาะจนเหลือปกติน่นนองาตีตอนเช้ากินเข่าบอก ตอาเศร้ากับบริกินกินกันไปอันเป็นอีกกับบริกินเลยบริกินเลยโดยโดยทางเฮาก็คือกั้นเราสลับฟอนเนาะแต่ว่าไปถ่ายคลิปกับแมพี่น้องเลยโบทันเลยกินข้าวเช้าแมนแมนโบท่านปกตินี่ตื่นหามงเศ้าเผื่อไปหอดเฮือนนองแดงก็ะซวยเติบแล้วเนาะแมนเผื่อเห็ดเวี่ยงมีนั่นกว่าทิ้งซวยแมนมากลางคืนกะสิบเอ็ดสิบสองโมงอยู่ในนอนเผื่อสักเครื่องสักคลองแต่ละมื้อเนาะ โมเมนต์ฟองง่ายพี่น้องเอ้ยกว่าจะคือแบบนี้เนาะเบื้องล้างเบื้องหน้าเบื้องหน้าแล้วก็เบื้องล้างพี่น้องเอ้ยกินเข่าอลไรกัก่อนจะได้เป็นคลิปเนาะโมเมนต์ฟองง่ายพี่น้องเอ้ยอ่ะทางนองละตีก็ถือว่าอิ่มน้อนละตีเนาะโอ้เป็นยังไงเห็ดคลิปลงยูทูบอยู่บ่คู่มือนี่โอ้ยเอาลงแล้วโอ้มือเราจะคลิปพาน้องมือหนึ่งสองคลิปมือละสองคลิปถือว่าอีลกอีเลือดเลวเนาะสำนักกับพี่น้องเอ้ยกว่าจะมาตัดแต่ก็ดีแต่ว่าน้องเฮาเพิ่นกะ ้ไอบอกชื่อว่าวิธีตัดโดยเ็ดเองมั้ยเจออยู่เนาะพี่น้องเอ้ยโอ้ยแม่ตู้คนเกินบริกินน้ำิ่นก็นั่งเบิริลานเนาะพี่น้องกินโบได้กระเพาะเนาะแม่เพิ่นคลิ่มกินยังแต่ถ้าว่าเฮาอันคลิ่มก็คือมันก็จะบวขึ้นวะแม่โดยถ้าเฮาคลิ่มได้นี่ก็บวขึ้นโอ้ยโดยโดยน้องสาวเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นว่าใหญ่เป็นผู้สาวเลยเดี๋ยวให้เบิ่งใกล้ๆก่อนเคลื่อนก่อน เพิ่นกล้องบ่อโดยเหพิ่นหน้าตัวเองโดยเป็นกับแบบผู้ซึกแบบแต่งหน้าแต่งตาเด้กพี่น้องสมมตอนี่เนาะแบบต่างแต่ก่อนลายเนาะน้องนาตีกับพี่น้องเอ้ยคือวัยใหญ่เป็นผู้สผู้สาวแล้วบัดนี้จักปีแล้วก็แม่17อือ17ปีโอ้โดยโดยจากแต่ก่อนเนาะพี่น้องบ่คิดว่าสิใหญ่ชั้นี้บ่แม่ ทางไม่ตู้อับบกิดว่าชิใหญ่ขนาดนี้เนาะบันี้ยืนนี่รัดตีนสูงกว่าเฮาอีกนั่นเอเนาะสูงไงพี่น้องเอ้ยคือว่ารู้สึกว่าอ้วนขึ้นเนาะเป็นอะไรกินบำรุงเบาเรือจังใดโบลิกินแต่ก็ไม่ขึ้นเองเพราะว่าบางที่เขาเศร้าเขาเที่ยงอะโบลิกินอืเขาเศร้าเขาเศร้าเป็นเขาเที่ยงโดยโดยช่างอีแม่กินเขาแซ่บยุ่งนั่นเอเนาะ แสบอืม่แสบอยู่แต่ละมือน้องละตีเห็ดยังให้กินปิ้งตับบอกปิ้งตับปิ้งตั๊บเลยนหลายเนื้อยุ่งกับเปลี่ยนไปเนาะส่วนมากกินปลามันก็ชิย่อยง่ายเบือนพพรรเาะว่าเพิ่นอ่าเห็ดเวียกเกี่ยวแก่กับแพทย์นะพี่น้องเพิ่นก็กินยังก๋วาลาเปกินปลากินไข่กระเด็นกินไข่ต้มบำรุงเนาะกินผักใบเขียวกินผักใบเขียว มะกล้วยกินได้ยุ้ยน่อแม่เนาะบริพิษคือมะกล้วยนี่กับปกติจะพิษกระเพาะได้เนาะแต่ว่าบัวพิษบ่แม่อ๋อโดยโดยมีเอฟซีเพิ่นวากล้วยกล้วยดิบเนาะยางกล้วยละตีเลยเอาเอาเอาบวงค่ะเด็ไปไปแทงเขาเลยเต็มบวงเลยมาใส่น้ำเต็มจอกโอ้ละตีไปตะทานเขาอย่าลืมเด้อโดยมันมันสิบ่มีขี้ผุนบ่เฮาเอาอันกัวไว้เนาะเขาก็ไปเอาทางกลางต้นลองกินลองเบิ่ง ตะกี้ก็กคือเจ็บเลยก็ห่อนนัน่แเอเนาะแต่ทาว่าคือเจ็บห้อนอยู่คือสิอยู่บ่ได้ห้อนเมื่อนี่แต่ว่ามันก็นซเซร้าแล้วเนาะระงับแล้วทาวากินกินพิษขึ้นอีกขึ้นอีกเนาะพี่น้องมีแต่ว่าขอห้ามไลยได้กระเพาะนี่แต<ด>่บ่คลลัมก็คือแบบคาล,าล่ยาบ่ได้นะเนาะโอ้หน่อไม้นี่ทไรปีแล้ว่นบริกินพี่น้องเลยปีแล้วแม่นอยู่แบบสุขภาพเฮาเนาะมันก็นั้นเฮาก็ต้อง กินเพชรทางนองลตีเพิ่นกะเพื่อเป็นคนเห็ดอยู่นาอยู่นกกินไม่เท่าโอเคน้องละตีเนาะจึงได้คลิปนี่กะศิลาพเมพี่น้องไปแล้วเนาะหายทางเอื้อลาพอนผ่นไทยโตไดนี่กะดีใจบ่ทเอื้อลาพอนผ่นมาลิ่นนานองลาตีโดยดีใจหลยโอ้ทางเอื้อเพิ่นกะมาแวะเยี่ยมแวะยามเนาะพเมพี่นองเ้ยมากินแกงอ่าเห็ดฝีมือน้องลาตีเป็นจยงใดเอื้อลพอนแซบอยู่บ่แซบโอ้แซบลายเนาะพี่น้องเนาะ อาจังได้คลิปนี้พ่อแม่พี่น้องเลยชุมเผามกับมากแก้งเฮ็ดห่ผพ่อแม่พี่น้องอเอฟซีเดบ่งได้สม้มนะเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ลาพ่อแม่พี่น้องไปแล้วสวัสดีส